สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม A สาม Still Alive นะครับ วันนี้มากิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ฉลองฮาโลวีนนะครับ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายนกันนะ เขาจะให้เราต่อจิ๊กซอว์นะว่าจิ๊กซอว์อันไหนที่ไม่เข้ากับภาพภาพนี้นะ มาดูของรางวัลกันก่อนเลย ของรางวัลผู้ที่ตอบถูกจะได้ Blue Dia ห้าร้อย นะครับ และถ้ามีคนทำรวม ห้าร้อย คนขึ้นไปได้โซสตาร์ สามดาว ยี่สิบ อันนะ มาดูภาพกิจกรรมกันเลยดีกว่า มาดูภาพที่หนึ่งกันนะ ภาพที่หนึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนเป็นผ้า แล้วตรงนี้เหมือนเป็นไม้กวาดนะ ผมคิดว่าน่าจะลงที่ตรงนี้นะ เป็นภาพนี้ ส่วนภาพที่สองมีท้องฟ้าดวงจันทร์และค้างคาว ก็เลยคิดว่าน่าจะลงที่ตรงนี้แหละ ส่วนภาพที่สามอันนี้เหมือนไม่มีที่ลงนะข้ามไปก่อน อันที่สี่ตรงขอบตรงนี้เหมือนเป็นฟักทองนะ จะอยู่ที่ตรงนี้ และสุดท้ายเหมือนจะเป็นช่วงปีกค้างคาวและก็ไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนที่สามสำหรับผมนะ ผมหาว่าชิ้นส่วนที่สามมันไม่สามารถต่อลงในภาพนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะตอบคำตอบที่สามและก็ส่งคำตอบเลย สำหรับผู้ที่รับชมนะ อยากให้ร่วมดูกิจกรรมก่อนนะว่า เป็นคำตอบที่เป็นหมายเลขอะไร อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ เห็นผมตอบสามแล้วตอบตามอาจจะผิดก็ได้นะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ